สวัสดีค่ะโบบ้านสุขใจระยองโซนบ้านค่ายค่ะวันนี้นะคะโบจะพาออกนอกโซนบ้านค่ายนิดนึงค่ะวันนี้โบพามาที่โซนมาบตาพุดนะคะอยู่บริเวณตลาดลาวนะคะโลตัสตลาดลาวมาบตาพุดค่ะค่ะบ้านที่โบจะแนะนำนะคะมีพื้นที่กว้างมากค่ะ50 ตารางวาฟังแบบนี้นะคะอย่าเพิ่งตกใจค่ะเป็นบ้านเดี่ยวนะคะพื้นที่50 ตารางวาแต่ราคาไม่ถึง2 ล้านนะคะมาค่ะแล้วเราโบจะพาไปชมข้างในบ้านกันนะคะ บ้านที่นี่นะคะรอบๆบริเวณเนี่ยนะคะเป็นแหล่งชุมชนนะคะหรือบริเวณตลาดลาวแต่ภายในนะคะ ชาตินะคะแล้วก็เหมาะแก่การพักผ่อนมากเลยค่ะเชิญเข้าไปชมข้างในกันดีกว่าค่ะ ความโดดเด่นของบ้านหลังนี้นะคะสังเกตดูค่ะ ที่จอดรถคือกว้างมากนะคะสามารถจอดรถยนต์ได้มากกว่า2คันด้านหน้าอีกนะคะห้องโถงนะคะก็กว้างไม่ธรรมดาค่ะไม่ต่างกับที่จอดรถเลยค่ะเชิญเข้ามาข้างในได้เลยค่ะ นี่ค่ะ ห้องโถงที่โพภาคภูมิใจมากนะคะดูนะคะกว้างมากนะคะใครที่ชอบแต่งบ้านนะคะสามารถออกแบบนะคะการแต่งบ้านได้แบบอย่างแบบโอ้ได้หลากหลายมากเพดานค่ะสูงมากนะคะหน้าต่างก็พร้อมจะรับลมนะคะระบายอากาศได้เป็นอย่างดีนะคะ ค่ะเดี๋ยวเข้าไปชมข้างในตัวบ้านกันค่ะ บ้านนะคะมี2ห้องนอน2ห้องน้ำนะคะห้องนอนแรกค่ะ เชิญเข้ามาชมข้างในได้เลยค่ะ ห้องนอนแรกนะคะกว้างนะคะแล้วก็มีหน้าต่างนะคะพร้อมระบายอากาศหลายบานเลยทีเดียวค่ะนะคะอากาศปลอดโปร่งนะคะโล่งสบายนะคะอย่างนี้ถึงไม่ติดแอร์เปิดพัดลมก็คือแบบโหสบายมากเลยค่ะนี่มีห้องน้ำในตัวนะคะเดี๋ยวลองเข้าไปชมในห้องน้ำกันนะคะ ห้องน้ำเราหรูนะคะน่าใช้ทีเดียวค่ะ ค่ะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปดูห้องนอนนะคะห้องที่2ค่ะ ด้านนี้เลยนะคะห้องนอนห้องที่2นะคะ กว้างไม่ต่างกันค่ะเพดานสูงค่ะ ดูจากสถานที่ที่กว้างขนาดนี้นะคะไม่น่าเชื่อเลยนะคะว่าบ้านเราเนี่ยจะอยู่ในโครงการที่ใกล้กับแหล่งชุมชนนะคะ ตรงนี้ค่ะโบอยากแนะนำมากค่ะ ค่ะ ตรงนี้ค่ะอยากแนะนำมากเลยค่ะ เป็นประตูนะคะที่เปิดเข้าไปในห้องครัวค่ะใครที่ชอบทำอาหารนะคะรับรองกลิ่นไม่เข้ามาในห้องโถงแน่ค่ะ ค่ะในโซนนี้ค่ะก็จะมีห้องน้ำนะคะแยกนะคะแล้วก็เป็นเคาน์เตอร์ครัวนะคะเราฟรีเคาน์เตอร์ครัวให้ด้วยนะคะ มีหน้าต่างระบายอากาศด้วยนะคะในกรณีที่เราทำอาหารเนาะนะคะจะได้มี ทางระบายอากาศนะคะระบายกลิ่นค่ะ อันนี้ค่ะก็เป็นประตูนะคะออกด้านหลังนะคะ เห็นบ้านแบบนี้ค่ะเราไม่มีส่วนกลางนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยโหลูกค้าเนี่ยประหยัดได้เยอะมากเลยนะคะด้านหลังค่ะค่อนข้างกว้างนะคะ กว้างเลยแหละค่ะนะคะต่อก๊อกเอาไว้ให้ค่ะเผื่อทำโซนซักล้างนะคะหรือว่าอาจจะต่อเติมเป็นครัวไทยก็ได้นะคะนี่ด้านหน้านะคะ เราเดินได้รอบบ้านเลยนะคะ เดี๋ยวโบพาไปดูที่ตรงที่จอดรถอีกครั้งหนึ่งค่ะ ยืนยันความกว้างนะคะ นี่ค่ะ ตรงนี้ค่ะเราต่อก๊อกนะคะเผื่อเอาไว้ล้างรถนะคะหรืออาจจะปลูกต้นไม้ก็ได้นะคะอันนี้ก็คือยืนยันว่าที่จอดรถเราเนี่ยกว้างจริงๆนะคะค่ะก็คือโครงการนี้นะคะอยู่ที่มาบตาพุดนะคะตลาดลาวมาบตาพุดโลตัสนะคะก็ใครสนใจนะคะอยากเข้ามาชมโครงการติดต่อโบได้เลยนะคะก็ติดต่อได้ในคอมเมนต์โพสต์ก็ได้นะคะแล้วก็โบเนี่ยทำ YouTube ไปด้วยนะคะก็ฝากติดตามโบด้วยก็ฝากติดตามวันนี้ค่ะโบบ้านสุขใจระยองนะคะขอบคุณมากเลยค่ะ